ความเดือดร้อนประชาชนโอ้โหเรื่องนี้ผู้บัญชาการทหารบกท่านบอกเลยว่ารอไม่ได้นะการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยโอ้ความทุกข์ใจของคนเนี่ยรอไม่ได้ต้องเข้าไปช่วยเขาเลยก็เลยสั่งการไปที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดค่ะให้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่แม่สายเนี่ยแหละค่ะบอกว่าเร่งด่วนเลยค่ะ พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการจิตอาสาพระราชทานกองทัพบกติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงรายรวมทั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นความเสียหายและความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่โดยได้สั่งการแล้วก็เน้นย้ำแนวทางการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนขับเคลื่อนผ่านศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสามและศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สามโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเชียงรายและศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดตามนโยบายสำคัญของกองทัพบกที่พร้อมทุกอย่างเมื่อเกิดพิบัติภัยพร้อมน้อมนำแนวทางพระราชทานในการบรรเทาทุกข์ของประชาชนต้องทำทันทีความทุกข์และความเดือดร้อนของประชาชนรอไม่ได้ ทั้งนี้พลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดได้สั่งการให้กำลังพลในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนค่ะทันทีที่เกิดภัยพิบัติพอรู้ว่าโอ้โหเริ่มได้รับผลกระทบแล้วสั่งการลงไปเลยบอกว่าให้ไปดำเนินการตามแผนการช่วยเหลือประชาชนพร้อมกับชุดแพทย์เดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายเมียงรายมหาราชและกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ดในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดเชียงรายก็ได้เข้าพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนพื้นที่ถูกน้ำท่วมชุมชนเกาะทรายชุมชนเหมืองแดงชุมชนไม้ลุงขนและตลาดสายลมจอย